คุณรู้จักหรือไม่ กิ่งแก้วลอสูงเนิน นักโทษหญิงผู้ถูกจดจำว่าไม่ยอมตาย บางคดีจบลงในแฟ้มศาล แต่บางคดีจบลงในความทรงจำของสังคม ชื่อของกิ่งแก้วลอสูงเนิน คือคดีแบบหลัง จุดเริ่มต้นที่ไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์จริง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิ่งแก้วหญิงสาวจากจังหวัดนครราชสีมา เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กในบ้านครอบครัวฐานะดี เธอเคยมีประวัติเข้ารับการรักษาด้านจิตเวชมาก่อน แต่ในช่วงทำงานไม่มีใครรายงานพฤติกรรมรุนแรง เธอใกล้ชิดเด็กชายวัยหกขวบเป็นพิเศษ ความผูกพันนี้ถูกยืนยันทั้งจากเพื่อนบ้านและคำให้การในศาล ในช่วงนั้น ปิ่น สามี และเกษม เสนอแผนลักพาเด็กไปเรียกค่าไถ่ กิ่งแก้วปฏิเสธในระยะแรก จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อเธอถูกไล่ออกจากงานจากความขัดแย้งเรื่องหน้าที่ในบ้าน ความโกรธ ความกดดัน และอิทธิพลจากคนใกล้ตัว คือสิ่งที่ศาลชี้ว่าเป็นแรงผลักดันสำคัญ การหายตัวไปและแผนที่ผิดพลาด เหตุการณ์จริง กิ่งแก้วไปรับเด็กออกจากโรงเรียนก่อนเวลา ไม่มีใครสงสัย เพราะเธอคือคนคุ้นเคย ค่ำวันนั้น ครอบครัวได้รับการติดต่อเรียกค่าไถ่ เงื่อนไขถูกกำหนดอย่างซับซ้อน ใช้จุดทิ้งเงินในที่เปลี่ยว และสัญญาณที่สังเกตยาก แต่แผนล้มเหลว เงินไม่ถึงมือผู้ก่อเหตุ หลังจากนั้นเด็กชายไม่กลับมาอีกเลย ใครคือผู้ลงมือ ข้อเท็จจริงตามคำพิพากษา ในการสอบสวน กิ่งแก้วยอมรับการมีส่วนร่วมในการลักพาตัว แต่ปฏิเสธว่าเป็นผู้ตัดสินใจสังหารเด็ก เธอให้การว่าถูกสามีบังคับ อยู่ในภาวะหวาดกลัวและถูกควบคุม ไม่ได้เป็นผู้วางแผนจบชีวิตเด็ก อย่างไรก็ตาม ศาลพิจารณาจากพฤติการร่วม การปกปิด และการไม่แจ้งเหตุ จึงตัดสินว่าเธอเป็นผู้ร่วมกระทำผิดโดยสมบูรณ์ ภายหลัง ปิ่นและเกษมถูกดำเนินคดีเพิ่มเติม และถูกพิพากษาโทษประหารชีวิตเช่นเดียวกัน วันประหารชีวิต ข้อเท็จจริงบวกบันทึกเจ้าหน้าที่ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรือนจำบางขวาง กิ่งแก้วมีอาการหวาดกลัวอย่างรุนแรงและหมดสติเป็นระยะ มีบันทึกว่าเธอปฏิเสธความผิดของตนเองจนถึงวินาทีสุดท้าย การประหารในครั้งแรกไม่เป็นผลถึงชีวิตทันทีตามรายงานทางการ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบและดำเนินการตามระเบียบที่กฎหมายกำหนด การประหารจึงต้องทำซ้ำ ในครั้งที่สอง โทษถูกบังคับใช้จนเสร็จสิ้น วันเดียวกันนั้น ปิ่นและเกษมถูกประหารชีวิตเช่นกัน ตรงนี้คือข้อเท็จจริงตามบันทึกทางราชการ ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยจำนวนมากที่เล่าต่อกันมา ไม่มีเอกสารยืนยันตรงกันทั้งหมด ตำนานที่ยังไม่ตาย ความเชื่อและคำเล่าต่อ หลังเหตุการณ์ เรื่องเล่าเริ่มแพร่ในหมู่ผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่ เสียงผู้หญิงพึมพำยามค่ำคืน ประโยค ฉันไม่ผิด ที่ว่ากันว่าได้ยินซ้ำๆ ความเชื่อว่าวิญญาณยังวนเวียนในแดนประหาร ส่วนนี้ไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่สะท้อนว่าสังคมยังไม่ปิดคดีในใจ คำถามที่ยังค้างคา กิ่งแก้วคือ ผู้หญิงที่ถูกครอบงำและรับกรรมแทน หรือผู้ร่วมสมรู้คิดที่หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบไม่ได้ ศาลได้ตัดสินไปแล้ว แต่ประวัติศาสตร์เปิดพื้นที่ให้ถกเถียงเสมอ